สวัสดีมีความสุขค่ะ มาเจอกันวันนี้เดี๋ยวเราไม่ได้ดูความรู้สึกของเขาในค่ำคืนนี้นะคะ เรามาดูซิว่าความคิดถึงที่เขามีต่อคุณนั้นน่ะ อยู่ในระดับไหนนะคะ มาดูกันว่าความคิดถึงที่มีให้คุณในค่ำคืนนี้ มีดีกรีขนาดไหนคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เราไม่ได้ดูในหัวข้อนี้มาสักพักแล้วนะคะ เรามาดูกันซิว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณ ในระดับไหน แล้วคิดถึงเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ มาดูกันคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์กับคุณ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ในตอนนี้นะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกันก่อน นะว่าพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องนะ พลังงานแรงที่สุดเป็นของใครนะ จะเปิดแค่สองใบเอาขอพลังงานที่แบบว่าชัดเจนนะคะ พลังงาน สุ่มสองใบนะ เป็นพลังงานของใครเอามาดูกัน ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะ ของคนที่คิดถึงกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ไพ่ขึ้นมาไพ่ The Moon นะคะ แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ หรือคนที่ตอนนี้เหมือนมีเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นอยู่กับคุณเยอะแยะมากมาย อาจจะฝั่งคุณฝั่งเขาได้ ไพ่สลับกันไว้เวอร์ซ่าได้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แล้วก็คนที่ตอนนี้รู้สึกว่า ในชีวิตมันมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมาย งานลาดงานหลวงเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็อุปสรรคขวากหนามในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เหมือนมันมองไม่เห็นทาง ถ้าคุณมีพลังงานเหล่านั้นคลิปนี้เป็นของคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานแห่งความคิดถึงที่เขามีให้คุณในค่ำคืนนี้นะคะ มีอยู่ในระดับไหนคิดถึง อะไรเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ คิด คิดถึงคุณอยู่ในระดับไหน แล้วคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ เอามาดูกัน ห้าใบค่ะ ขอดูก่อนเลยนะคะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า พี่เมย์ทำให้หลุดมือนะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ มาดูกันนะคะ พลังงานแห่งความคิดถึง คิดถึงคุณในระดับไหน คิดถึงอะไร เรื่องราวอะไร เกี่ยวกับคุณ ขอห้าใบนะคะ ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาดูกันนะ อ่ะ คิดถึงอะไร <laughs> คิดถึงความสดใสน่ารักของคุณอะเออ น่ารักน่าเอ็นดูอะเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เออ มาดูนะคะ ในตัวตนของเขาเนาะ มีความเป็นกังวลด้วย เก้าดาบนะ แปด ไม้เท้าอยากจะพูดคุยด้วยอะ รอคอย The Sun อ่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบว่า ตอนเนี้ยเขาคิดถึง ความเป็นเด็ก innocent ของคุณอะ ความเป็นเด็กใสๆของคุณอะ อายุต่างกันด้วยไหม เป็นรักต่างวัยไหมคะ อยู่ห่างไกลกันด้วยใช่ไหม รักต่างวัยอยู่ห่างไกลกัน มีความกังวล อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะพูดคุยกับเธอให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะคะ อยากจะสร้างพัฒนาความรักเนี้ยให้มันเป็นไปในทิศทางที่เป็นแสงสว่างเนาะ ความคิดถึงที่เขามีต่อคุณน่ะ มันเป็นความรักอันบริสุทธิ์ที่รู้สึกว่าตัวเองนะคะ เวลาคิดถึงคุณแล้วมันกระชุ่มกระชวย มันรู้สึกว่ากลับมาเป็นสิบสี่อีกครั้งอย่างเงี้ย เออ กลับมาเป็นแบบว่า วัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาคิดถึงคุณอารมณ์ความรู้สึกนั้น แล้วก็มีความกังวลใน ในทิศทางเดียวกันก็คือทั้งคิดถึงทั้งกังวลนะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่านะติดอยู่กับความห่างไกลไหมนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าคือความห่างไกลคือการรอคอยอยู่ในจังหวะของเวลาที่เขาเรียกว่ามันยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์เนื่องจากระยะทาง หรือมันมีจังหวะเวลาของการรอคอย มันเป็นจังหวะเวลาที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ มีความเป็นกังวลนะ แล้วก็ความรักที่มีให้ความคิดถึงที่มีให้เนี่ย มันเป็นความรักที่เปี่ยมล้นไปด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รักล้วนๆน่ะ รักล้วนๆไม่มีอะไรเจือปน เหมือนความรู้สึกที่มีรักให้เธอคือรักเธอแล้วรู้สึกว่าเธอคือกำลังใจ เธอคือพลังที่ให้ต่อสู้ฝ่าฟันอะไรเงี้ย คุณคือแสงสว่างกลางใจเขานะคะ เธอคือ my sunshine อะไรเงี้ย my sunshine you are my sunshine เธอคือแสงอาทิตย์ ที่ให้แสงสว่างส่องสว่างอะ ไม่ได้พูดเกินไปนะ ความรู้สึกของเขา ความคิดถึงที่มีต่อคุณอะนะคะ เป็นความรักที่คุณเป็นความรักที่เปล่งประกายอะ เป็นความรักที่สดใส ทำให้เขาอะสามารถที่จะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นแรง เป็นกำลังใจให้เขาอะต่อสู้ฝ่าฟัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าฉุดดึงให้เขาอะ เอ่อ ได้พัฒนาตัวเองนะคะ ได้เปลี่ยนแปลง ได้พัฒนาตัวเอง แต่ความกังวลที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือความห่างไกล ระหว่างคุณและเขา ซึ่งในตอนนี้ที่พี่เมย์เห็นนะ น่าจะเป็นรักต่างวัยนะ อายุแตกต่างกันนะคะ อายุแตกต่างกันหรือว่าอีกคนนึงอ่ะ อ่า ถ้าถึงแม้ว่าอายุเท่ากันเนาะ ก็จะมีความดูเป็นเด็กอ่ะ ดูเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ย เหมือนพี่เมย์เงี้ย เนี่ยเข้าตัวเอง อ่า อย่าหมั่นไส้แม่หมอนะคะ อ่า มาดูนะ อันนี้ อันนี้ นี่คือเขาเรียกว่าระดับความคิดถึงที่มีให้เนาะ ระดับความคิดถึงมีให้เนี่ยเป็นพระอาทิตย์เลยนะ คือคุณคือแสงสว่างกลางใจนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอะ เขาเรียกว่าอะไร คิดถึงคุณแล้วแบบ คือคุณอะเป็นทิศทางของแสงสว่าง เป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจหรือเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาอะพัฒนาตัวเองที่จะเติบโตนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นกังวลคือระยะทางนั่นเอง ความห่างไกลนั่นเอง ทีนี้นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ ความคิดถึงที่เขามีต่อคุณ ตอนนี้มาดูความรู้สึกในห้วงแห่งความรักนะคะ รักคุณอะ ดีกรีของความรักนะคะ ความรู้สึกแห่งรัก ดีกรีของความรัก ความรักและความรู้สึกที่มีต่อคุณอะอยู่ในระดับไหนคะ อยู่ในระดับไหน ในระดับที่แบบว่าจะมอบกายถวายชีวิตมาสู่ขอคุณหรือยัง <laughs> ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงเป็นชายนะ เอามาดูกันนะคะว่า พร้อมหรือยัง ความรักสุกงอมหรือยัง อยู่ในระดับไหน เอามาดูกันนะคะ แต่ว่าห่างไกลกันเนาะ คู่นี้มาดูไพ่ห้าใบนะคะ ความรัก ความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ อยู่ในระดับไหนมาดูกัน ห้าใบ พลังแห่งความรักชัดเจน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ ไพ่ราชาถือดาบนะคะ ราชาถือดาบเนี่ยคือมันชัดเจนในใจความรู้สึกเนี้ยว่ามันใช่ว่าเป็นเธอ อารมณ์อย่างนี้เลย เป็นความรักที่ชัดเจน ถ้าพูดถึงความรักหรือคนรัก หน้าคุณก็จะลอยมาเลย คือคนนี้แหละอะไรเงี้ยนะคะ ชัดเจนในใจไม่มีอะไรเจือปนน่ะ เออ นะคะ มันแบบปักใจแล้วว่าเป็นเธอนะคะ และไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบนะ ไพ่หกดาบ เหมือนกับเขาอะยังมีเรื่องราวของเรื่องเก่าๆ ภาระผูกพันเก่าๆ ที่มัน มันย้อนกลับมานะคะ ที่เขาจะต้องหาทิศทางแสงสว่างหรือว่าแก้ไขนะ ในตอนนี้ในความสัมพันธ์นะคะ ที่เขามีอยู่เนี่ย อ่า เหมือนกับว่าคน คน คนเก่า คนเก่า เรื่องราวเก่าๆ นะคะ หรือแบบสถานการณ์เก่าๆ ที่เขาเคยเจออะ มันกลับมา มันย้อนกลับมาหาเขาอีกเงี้ย เหมือนเป็นโชคชะตาที่เขาต้องเจอ ต้องเคลียร์เรื่องราวเก่าๆก่อน ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเงียบใส่คุณอยู่เนาะ ในความรักความสัมพันธ์ ในดีกรีความรักความสัมพันธ์เราถามว่าอยู่ในระดับไหนในความรักในความรู้สึกที่มีต่อคุณน่ะมันชัดเจนในใจ พลังงานของความรักก็คือรัก รักของเขาที่มีให้คือเป็นคุณนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือดาบเนาะแต่ในพลังงานแห่งความรักนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าอุปสรรคขวากหนามที่เกิดขึ้นเพราะไพ่ขึ้นมาเดทกับไพ่หกดาบนะคะไพ่เดทไพ่หกดาบขึ้นมาเนี่ยเขาอ่ะอาจจะเงียบใส่คุณอยู่ไม่ใช่อาจจะแล้วตอนนี้ที่เขาเงียบอยู่อ่ะคือเขาประสบปัญหาเรื่องราวของเรื่องราวเก่าๆที่มันกลับเข้ามาในชีวิตของเขาหรือภาระผูกพันเก่าๆที่เขาอะยังแก้ไขไม่จบนะคะตอนนี้กำลังอยู่กับตัวเองแล้วก็หาทิศทางของการแก้ไขของสถานการณ์เหล่านั้นซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเหมือนเป็นเรื่องราวที่มันพัวพันพันผูกกันไว้แล้วมันยังแก้ไขไม่จบสิ้นนั่นเองนะคะในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าอะไรถ้าถามว่า สิ่งที่มีให้คุณอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่านะคะสำหรับคนนี้เนาะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนเก่าที่เลิกเลิกกันไปแล้วแล้วกลับมาในความสัมพันธ์เพราะมันมีภาระผูกพันที่จะต้องเกี่ยวพันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงไปแล้วเขาก็คิดเยอะเหมือนกันที่จะต้องหาทิศทางนะคะหาทิศทางในการหาทางออกเนาะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้สำหรับคุณนะคะสำหรับคุณและเขาเนี่ยคือพลังงานเนี่ยมันมีความรักชัดเจนให้กัน แต่ว่ามันมีความมันมีความเกี่ยวพันกับเรื่องราวเก่าๆนะตอนนี้เขาเงียบใส่คุณในความรักเนี้ยมันเหมือนกับว่าในความรักครั้งเนี้ยมันยังไม่สามารถที่จะหาทางพัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่เขาต้องเคลียร์เรื่องราวเก่าๆของเขาให้จบก่อนนะคะมาดูว่าทิศทางมันจะเป็นไปยังไงแล้วเรื่องราวมันจะเป็นไปแบบไหนนะคะมาดูกันว่าสถานการณ์ต่อจากนี้นะในความรักที่มีให้คุณอะรักแต่ยังไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เลยยังทำอะไรไม่ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่า สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะมันจะเป็นไปอย่างไรในความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงเขาจะตัดสินใจทำอย่างไรทิศทางของความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขาจะเป็นยังไงนะคะมาดูกันนะ ถ้าเขาแก้ไขเขาจะแก้ไขได้ไหม สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วยนะ เดี๋ยวเขาก็กลับมานะถ้าเขาเงียบ เงียบไปนะคะถ้าเขาเงียบไปเงียบหายไปตอนนี้กำลังจัดจัดการเรื่องราวเก่าๆของเขาอยู่แต่ความรักที่มีให้คุณน่ะเขาเรียกว่าชัดเจนในใจเป็นคุณเท่านั้นนะคะแล้วก็ คือเขากลับมาแน่นอนเพราะว่าคือคุณเป็นทั้งดวงดาวเนาะเป็นดวงดาวเป็นดวงอาทิตย์เนาะสำหรับเขานะคะก็คือเป็นคนที่เป็นคอยเป็นกำลังใจหรือเป็นทิศทางที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นแสงส่องนำทางหรือคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้พอมีคุณเข้ามาในชีวิตหรือได้รู้จักคุณอะไรเงี้ยมันทำให้เขาอะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เติบโตขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าในตอนนี้ถ้าเขาเงียบใส่คุณน่ะเหตุผลหนึ่งที่เขาเงียบก็คือเขาจะต้องจัดการเรื่องราวเก่าๆของเขาก่อนให้จบไปนั่นเองนะคะและทิศทางต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งเกิดขึ้นเนาะใน สังคมของเขาด้วย หรืออาจจะเป็นของคุณหรือของเขาด้วยเนาะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เราถามว่ามันจะเป็นไปอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาหกถ้วย The Star ห้าไม้เท้า The Empress นะคะ แล้วก็ The Temperance นะ มันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องแวดล้อมกับคนอื่นๆ อาจจะเกี่ยวข้องกับคน คนที่แวดล้อมคุณหรือแวดล้อมเขานะคะ แต่ แต่ถ้าถามว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่เขาอาจจะต้องเคลียร์เรื่องราวของเขาก่อนเนาะ เขากลับมาไพ่เข้ามาเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ มีความผูกพันกันมากๆนะกับคุณนะคะ มีทั้งความรัก มีทั้งความผูกพัน แล้วมีความผูกพันที่แบบว่ารักและหวังดีให้กันโดยที่อยากจะให้คนคนนั้นอะ อยากจะห่วงใยใส่ใจดูแลเธอ และอยากจะให้สิ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร ความรักที่มันเป็นความรักที่ เป็น เป็นความรักที่เขาเรียกว่าอะไรนะ หวังดีต่อกันอะ แล้วก็บริสุทธิ์ใจต่อกันอะ เป็นความรักเพียวๆอะ เพราะว่ามันขึ้นต้นมาด้วยไพ่เด็กถือถ้วยใช่ไหมคะ มันคือความรักบริสุทธิ์ มันมีความรักที่ให้ มันเป็นความรักที่สดใส แล้วเป็นความรักที่เขารอคอยอะ มันเหมือนการที่หกถ้วยคือมันเหมือนกับความผูกพันที่ผูกพันกันมานาน แล้วรอคอยกันมานาน แล้วมาพบเจอกัน ความรู้สึกของเขาเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วคุณคือคนที่เป็นแสงสว่างที่นำทางให้เขา เหมือนกับว่าเป็นแสงสว่างทำให้เขาตื่น ทำให้เขาได้พัฒนาตัวเอง ทำให้เขาได้เป็นเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง เป็นเวอร์ชั่นใหม่อะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ หลังจากที่เขาเจอเรื่องราวที่แบบ อุปสรรคขวากหนาม หรือว่าเจอเรื่องราวเก่าๆที่มันเป็นประสบการณ์เก่าๆที่มันไม่เป็นอย่างใจ พอมาเจอคุณเนี่ยมันเปลี่ยนออกไป มันแตกต่างออกไป ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ ใน ในความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ย คือยังไงก็เป็นคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress นะคะ The Empress เนี่ยก็คือ คือไม่ ไม่มีใคร ไม่มีใครที่จะครอบครองหัวใจเขาได้ หรือไม่มีใครที่จะเปลี่ยนใจเขาได้นะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะกลับมา หรือคนเก่าจะกลับมาในเส้นทางความสัมพันธ์ของเขา แล้วมาก่อความวุ่นวายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เขาจะจัดการในความรู้สึกหรือว่าในหัวใจของเขาว่าเขาเลือกคุณนะคะ เขาเลือกคุณ เขาไม่ได้เลือกคนเก่านะ ถึงแม้ว่าคนเก่าจะกลับเข้ามา แต่มันจะเป็นเรื่องราวที่เขาจะต้องเคลียร์ให้จบก่อน แล้วเขาเลือกคุณ เพราะว่าไพ่ The Empress ขึ้นฝั่งคุณนะ เนี่ย ไพ่ The Empress ขึ้นฝั่งคุณในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ก็คือเขาอะเลือกคุณแล้วเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทั้งคู่นะคะ คุณทั้งคู่ด้วยความที่อยู่ห่างไกลกันอ่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่อาศัยอ่ะ คุณอาจจะย้ายไปอยู่กับเขา เขาย้ายไปอยู่กับคุณ ต้องมีการตัดสินใจ ได้ ได้เปลี่ยนแปลงแน่นอน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Temperance The Temperance ก็คือคุณอาจจะได้รู้จัก เขาเรียกว่าอะไร เข้าไปสู่ในมิติใหม่ เข้าไปสู่ใน chapter ใหม่ หรือการใช้ชีวิตในแบบใหม่ ได้รู้จักคนใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ พื้นที่ใหม่ๆ อะไรเงี้ย คือสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยอ่ะ อาจจะเป็นทั้งคุณ อาจจะเป็นทั้งเขานะคะ ว่าในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งของคนรอบข้าง แต่ด้วยหัวใจรักที่เขามีต่อคุณว่ายังไง คุณก็คือคนคนนั้น ที่เป็นคนที่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกไพ่ The Empress ขึ้นมาก็คือหัวใจรักของฉันนะมีให้เธอและเธอเท่านั้นคือคนที่ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย เธอเท่านั้นคือคนที่จะเป็นเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของลูก อารมณ์ประมาณนั้นคือไม่มันไม่ใช่ใครก็ได้มันเป็นเธอนะคะ ก็คือคุณนั่นเอง นี่คือความรู้สึกของเขาและไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ปิดท้ายในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เราถามว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไร เขากลับมาในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ กลับมาในความสัมพันธ์แน่นอน กลับมาเพราะว่าด้วยอารมณ์แห่งความรักและแสงสว่างที่คุณมีนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คืออะไร รักตัวเองให้มากๆ ยิ่งคุณรักตัวเองมากๆ พัฒนาตัวเองมากๆ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คือมีเสน่ห์ คนที่แบบว่าสามารถที่จะแบบยืนหยัดต่อสู้ เข้มแข็ง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสุขกับสิ่งรอบข้าง กับสิ่งแวดล้อม กับการใช้ชีวิต นั่นคือเสน่ห์ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงนะ ถ้าเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเอง รักตัวเองมากๆ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอย่างเงี้ย คนที่เขาตกหลุมรักคุณ เขาจะตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ และทิศทางเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนแน่นอน ชีวิตเขาเปลี่ยน ชีวิตคุณเปลี่ยน มันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า เอ่อ คนที่พร้อม พร้อมที่เปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะ แล้วคุณเปลี่ยนแปลงทั้ง ทั้งคู่ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของคุณอ่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตคุณเปลี่ยน ชีวิตเขาเปลี่ยนนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณและเขา มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนคุณจะมองเห็นแสงสว่างว่านี่คือใช่ นี่คือความสัมพันธ์ที่ฉันรอคอย นี่คือสิ่งที่ฉันรอคอยและมันใช่สำหรับฉัน คุณจะรู้สึกแบบนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่ Romance Angel ห้าใบนะ มาดูกันว่าไพ่ Romance Angel จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรสำหรับคนในค่ำคืนนี้นะ ที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คนไกลที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ อ่ะ ไพ่ Romance Angel ว่าอย่างไร ห้าใบนะ มาดูนะคะ ไพ่ว่ายังไงบ้าง ไพ่ Romance Angel ว่าไงบ้างคะ อ่า โอ้ soulmate นะ เป็นเนื้อคู่กัน แล้วเป็นเนื้อคู่ที่ติดตามกันมาจากอดีตชาติด้วยนะคะ คุณทั้งคู่นะ separation เป็นจังหวะเวลาที่อยู่ห่างไกลกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลใจนะ เวลาอยู่ห่างไกลกันเนี่ย ให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ไกลกันเลย ให้คุณรู้สึกมั่นใจในความรัก เชื่อมั่นในความรักนะคะ เพราะยังไงคนคนนี้ เขาก็กลับมาแล้วมันคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะฉะนั้นนะคะ ในจังหวะเวลาแห่งการรอคอยเนี่ย ให้เรามองในทิศทางดีนะ ในทิศทางดีก็คือจังหวะเวลาของ separation อยู่ห่างไกลกัน มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา เขาเรียกว่าอะไร มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองที่แบบว่าการเวลาหรือความห่างไกลอ่ะ มันทำให้ความรักของเราเพิ่มขึ้น มันทำให้เขาได้มองเห็นคุณค่าของเราแล้วหลงเสน่ห์ในตัวเรามากขึ้น มันทำให้เขามั่นคงในความรักอะไรเงี้ย แต่สิ่งนั้นที่คุณต้องทำคือคุณต้องรักตัวเองนะ คุณต้องรักตัวเองพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุข เป็นคนที่เข้มแข็งอ่ะ อยู่กับตัวเองอ่ะ แล้วก็มีความสุขอย่างที่บอกว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขอ่ะ โดยที่เวลาทุกครั้งที่เขามองมา ทำไมคุณช่างแข็งแกร่ง ทำไมคุณช่างมีความสุข ทำไมคุณช่างดูแลตัวเองได้ดี โดยที่เขาไม่ต้องกังวลอะไรใดๆ เขาก็จัดการภารกิจของเขาไป แล้วเขามั่นอกมั่นใจในตัวคุณ แล้วนั่นแหละมันจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดและให้เขาหลงไหล แล้วเขาจะเคลียร์ทุกอย่าง แล้วก็จะรีบกลับมาหาคุณ มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ กับไพ่ใบนี้เนาะ แล้วก็ release your ex นะคะ release your ex เนี่ย พี่เมย์นะคะ ไพ่ใบนี้ในความหมายก็คือให้เคลียร์พลังงานที่เป็นพลังงานเก่าๆอ่ะ พลังงานเก่าทั้งหมดเลย ไม่ว่าเรื่องใดที่มันเป็นเรื่องลบนะคะ เรื่องลบพลังงานเก่า ที่มันจะเป็นพลังงานที่คอยฉุดดึงคุณไว้อะ เพราะว่าอะไร พลังงานเก่ามันคืออดีตถูกไหมคะ อดีตอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันจบ อดีตคือจบไปแล้ว อย่างสมมุติเรื่องเมื่อวานอย่างเงี้ย เมื่อวานมันก็คือจบไปแล้ว มันก็คืออดีตนะ คุณไม่ต้องไปรื้อฟื้นอะไรเข้ามาจากอดีตเข้ามานะ ให้จดจำแต่เรื่องราวที่ดีแล้วที่มีความสุขนะคะ ถ้ามันเป็นอดีตนะ จดจำแต่เรื่องราวที่เป็นความทรงจำที่แบบว่าเรื่องดีๆแล้วก็มีความสุขนะ คุณเอาแบบจำได้ ในความที่แบบว่าที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันใช่เป็นตัวคุณอะแต่เรื่องราวอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นในทิศทางที่เป็นลบนะคะ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจทุกข์ทรมานใจหรืออะไรก็ช่างอะในอดีตน่ะที่มันมันทำให้รู้สึกแบบหนักในอกอะปลดปล่อยปล่อยวางทิ้งไป เพราะมันจบไปแล้ว อดีตคือจบไปแล้วนะคะ แล้วพี่เมย์จะบอกว่าไพ่ใบนี้คือเขาอะ ให้เคลียร์พลังงานเก่าๆ หรือเคลียร์เรื่องราวเก่าๆ คือคุณต้องทำตัวของคุณให้อยู่กับปัจจุบันเสมอ อยู่กับปัจจุบันคือเวลาอยู่ในปัจจุบันขณะปัจจุบันคือคุณต้องมีสติอยู่กับทุกสิ่งที่คุณทำในทุกวินาที นะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ในวินาทีนั้น คุณจะต้องมีสติกับสิ่งนั้น แล้วคุณจะไม่มีเวลาไปคิดถึงอดีต คุณจะไม่มีเวลากังวลกับอนาคต เพราะว่าทุกวินาทีคุณอยู่กับ คุณมีสติกับสิ่งที่คุณทำ คือ คือคุณอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วในปัจจุบันขณะมีสติและทำให้ดีที่สุดในทุกปัจจุบันขณะ ทุกปัจจุบันขณะผ่านไป มันก็คือก้าวเข้าไปอนาคตนะคะ จากปัจจุบันขณะสร้างแต่สิ่งที่ดีที่สุดก้าวไปอนาคต อนาคตจะดีที่สุดสำหรับคุณ แค่นั้นค่ะ ไม่ต้องไปคำนึงถึงอดีต แล้วไม่ต้องกังวลมากกับอนาคต ถ้าคุณทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้ว อนาคตของคุณดีที่สุดแน่นอนนะคะ มาดูใบสุดท้ายบอกว่า getting to know each other นะคะ ทำความรู้จักกันให้ดี ถ้าคุณทำความรู้จักกันดี อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณรู้ไหมคะ คุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไร แล้วคุณจะรู้เหมือนรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง พอเรารู้ เรารู้แล้วเขาเป็นคนแบบนี้ คุณก็จะมีทิศทาง ที่จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์อ่ะมันสำเร็จสมหวังได้ คุณจะรู้เลยว่า อันแบบนี้มันเป็นทิศทางที่นำไปสู่สถานการณ์ในทิศทางลบ อันแบบนี้เป็นสถานการณ์ในทิศทางบวก นั่นคือมันเป็นหนทาง เขาเรียกว่ามันเป็นไบเบิล หรือมันเป็นเขาเรียกลายแทงอะ การที่เราได้รู้จักนะคะ ทำความรู้จักกัน ทำความรู้จักคู่ของคุณอะ คือมันมีทิศทางให้คุณได้เดินทาง เอาไปทางนี้ไม่ได้ เพราะทางนี้แฟนของเราไม่โอเคแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำอะไรที่ไม่โอเค เพราะมันจะ ทำให้ความสัมพันธ์อะ เขาเรียกว่าอะไร ลดน้อยถอยลงไปในความสัมพันธ์ที่ความผูกพันกัน ฉะนั้นนะคะ นั่นคือเขาเรียกว่ายิ่งรู้จักกันมาก จะทำความเข้าใจกันได้มากขึ้น และจะเข้าอกเข้าใจกันได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่มาบอกว่า getting to know each other ให้ทำความรู้จักกันให้ดีนะคะ ให้ทำความรู้จักกัน ให้เกียรติกัน เข้าอกเข้าใจกัน นั่นก็คือไพ่สำหรับวันนี้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็คือคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนนี้ เป็นคนไกลที่อาจจะมีอายุแตกต่างกัน หรืออายุเท่ากันแต่ดูยังเด็ก หรือมีใครบางคนที่นิสัยแบบมีความร่าเริงสดใสเหมือนเด็กๆ และเป็นคู่รักนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่ติดตามกันมาจากอดีตชาตินั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะคะ เข้าเป็นสมาชิกในครอบครัวของเราในบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของพี่เมย์นะคะ และการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานนะคะ ในการที่จะ อ่าเป็นแสงสว่างให้ตัวเองและผู้อื่นเพื่อเป็นพลังงานแห่งการดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะค่ะขอให้ทุกคนนะคะสมหวังในความรักทุกคนเลยแล้วก็สมหวังกับทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ